ไม่รู้อ่ะ
<laughs> อีกอีกทีไหม
อืม
ชิมอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เนี่ย
มันเค็มมาก
จะไปเค็มเค็มอะไรล่ะ นี่นะครับ เราเพิ่งถ่ายคลิปกันเสร็จนะครับ แต่แม่อยู่นู่น คุณกีนู่นวันนี้ผมจะมีเกมให้เขาเล่นนะครับคือเกมปิดตาปิดตาทายแล้วก็ชิมอาหารว่าเป็นอะไรนะครับไปไปหากัน โอ้ย หนู
ฮะ
พี่มีเกมให้เล่น
เกมอะไรอะ
ปิดตาแล้วก็หนูก็ชิมแล้วก็ทายว่าเป็นอะไรอ่าเอาเอาติดไมค์ก่อน แต่ต้องปิดตานะไม่เห็นอ่า
ตา ได้
ถ้าทายถูกนี่ <laughs> โอเคเปล่า
รีบปิดอย่างไวเลย
รีบปิดอย่างไวเลยใช่ไหมนี่อยู่สมบัติอยู่ในนี้นะเอาอะไรก่อนนะ เอาอะไรก่อนนะ เอานี่ก่อนละกัน อาปาก
อืม
โอ้ยกินเลยเหรอ
<laughs> ไส้กรอก
เอาเหรอโอ้โหถูกอ่ะอ่าเอาตังไป หนึ่งใบ อ้าวอันต่อไป กัดเลยนะ อาปาก
แอบพริก
<laughs> เอาไม่กินเหรอ
อืม
เอาทายถูกอีกแล้วว่าทายถูกอีกแล้วเอาไว้นี่ อ่ารับไป ง่ายไหม เล่นง่ายไหม รับเอาป้าตังอ่ะ
อยู่ไหน
<laughs> เออ
<laughs> ง่ายมาก
อันที่สอง เอาย่างอาปาก
อือหือทุเรียน ทำไมเห็นไม่กินเลยพี่
ไม่มีใช่ปะ
ไม่มีกลิ่นอ่ะ
เป็นทุเรียนอันนี้ไงโอ้มันง่ายนะเนี่ยเนาะเกมเนี้ย เกมนี้ง่ายนะคุณผู้ชมรับไปแล้วนะครับ หนึ่งพันเห็นไหมครับเดี๋ยวปอกก่อน
อะไรต้องปอกด้วยคืออะไร
อ้าวหนูไม่รู้หรอกว่าอะไร อาปาก
อืมกล้วย
<laughs> ทายถูกอีกแล้วว่า
กล้วย
กล้วยอะไร กล้วยน้ำอะไร
ไม่รู้น้ำไม่รู้น้ำว้าขาวหรือเขียว
นั่นแน่ <laughs> กล้วยน้ำว้าถูกแล้วกล้วยน้ำว้านะครับ อันต่อไป จะยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ
น้ำมัน <laughs> เดี๋ยวปากเลย
เดี๋ยว อาปากกว้างๆหน่อย อ่า
เอออืม
ไม่ถูกเนี่ยอันเนี้ย
น้อยหนามันมีเม็ดเนี่ย
ยาก <laughs> อุ้ยทำไมดูใครเก่งจังเลยอะ เกมมันง่ายไปเหรอครับเนี่ยอืมไรนาถูกต้องรับไปอ่าอันเดียวอันเดียวอันสุดท้ายนะครับ
เท่าไหร่แล้วเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าแล้ว
อ่าแล้วนะครับอันสุดท้ายครับ อ้าวพร้อมยัง อาปาก นะ
อะไรอ่ะ มันมันเค็มอ่ะ
<laughs> เค็มด้วยเหรอ
เค็มอ่ะ
ก็ให้ทายไง
No, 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 no.
คืออะไร ฮะ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> อีกอีกทีไหม
อืม
ชิมอีกครั้งหนึ่ง
อืม
เนี่ย
มันเค็มอ่ะ
จะไปเค็มเค็มอะไรล่ะ
มันเค็มจริงอะพี่
แล้วหนูว่าอะไรอ่ะหนูไม่ทายเหรอรางวัลอยู่นะ
ไม่รู้
นี่
ไอ้นั่นปะ
อะไร
อะไรอะ
ไอ้นั่น
อะไรอะ
บ้าไอ้นั่นได้ไงทะลึ่ง
แล้วพี่จับเป้าทำไมล่ะ
หนูว่าใช่เปล่า
อืมไม่รู้ว่าอะไรอะ
เห็นคืออันนี้ หอยงวงช้าง
มันเล็กจังวะ <laughs> ว่าแล้วมันไม่ชิน
ว่าแล้วมันไม่ชินว่าแล้วมันไม่ชิน
เล็กเนี่ยเล็กตรงไหนเนี่ยครับคุณผู้ชมหอยงวงช้างต้มแล้ว
มันเค็มพี่
จริงปะเอาก็มันเป็นหอยทะเลเหมือนเลยใช่ไหม
มันเหม็นอะมันเหม็นแบบ
เหมือนคุ้นเคยเลยหรือว่าไง
อืม
อันนี้ไม่ถูกนะทายไม่ถูกไม่ต้องเอาไปนะตกลงไม่ถูกนะครับเหลือพันหนึ่งเสร็จผมครับคุณผู้ชม <laughs> โอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ